สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินวินอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการปลูกต้นกระบองเพชรนะครับ ซึ่ง ก็มีน้องคนหนึ่งนะเขาถามมานะครับว่าจะปลูกต้นกระบองเพชรยังไงนะครับ อันนี้หลายๆคนก็น่าจะทำเป็นเนาะแต่น้องก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งการปลูกต้นกระบองเพชรนะครับ การปลูกมันปลูกง่ายนะ แต่การหามันหายากนะครับ ก็คือการที่จะหาเมล็ดพันธุ์หรือว่าจะหาผลของต้นกระบองเพชรเนี่ย ผมไม่เคยเจอกับต้นกระบองเพชรที่เกิดตามทะเลทรายนะครับ หรืออาจจะมีแต่ผมก็ไม่รู้แหละนะ เพราะว่าผมยังไม่เคยเจอเนี่ย อันนี้คือผมหามาเกือบทุกจุดแล้วนะครับ ผมยังไม่เคยเจอเลยนะ ทั้งไบโอมนี่คือมีแต่ต้นเฉยๆ มีแต่ตอต้นแบบเนี้ยเฉยๆนะครับ แต่ไม่มีผลแล้วก็ไม่มีดอกนะครับ ผมหาตามต้นของมันไม่ได้นะ แต่ผมก็จะมีอีกหนึ่งวิธีในการตามหาก็คือ ซื้อกับพ่อค้านะครับ เราก็สามารถมาซื้อกับพ่อค้าเร่พวกนี้ได้เลยนะครับสำหรับเมล็ดของต้นกระบองเพชรนะ เพราะว่าเท่าที่ผมไปหาดูเนี่ย ผลของต้นกระบองเพชรเนี่ย ผมหาไม่เคยเจอเลยนะ จากต้นปกติที่เกิดตามทะเลทรายนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือลองมาซื้อกับพ่อค้าเร่พวกนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีขายอยู่ อันนี้อาจจะไม่มีนะครับ ก็ดูคนอื่นนะครับ คนอื่นอาจจะมีนะ อันนี้น้ำยาเหลวนะผมซื้อไปเมื่อกี้นะครับ พูดถึงน้ำยาเหลว ก็ มีน้องเขามาบอกนะครับ ว่าน้ำยาเหลวเนี่ยสามารถเปลี่ยนทรายธรรมดาให้กลายเป็นทรายดูดได้นะครับ ก็ถือว่า ไม่รู้ว่าน่าลอง เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวลองนะครับ ปาไป โอเค จริงๆด้วยนะครับ น่าจะทรายดูดแล้วล่ะ นี่นะครับ ถ้าปลาใส่ทรายก็จะเป็นทรายดูดเนาะ เดี๋ยวผมขอ refresh ตรงนี้หน่อยละกันนะครับ refresh พ่อค้าพวกนี้ ไม่มีต้นกระบองเพชรอีก เดี๋ยวผมขอใช้ดาวนะครับ ก็ refresh ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีนะ ใช้ไป อุ๊ย อุ๊ย ขอโทษ <laughs> เดี๋ยว กดผิด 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 ว่าจะซื้อของไปกดตี สวยอีกงานนี้ ต้องหนีพ่อค้าก่อน เดี๋ยว มีพ่อค้าสองกลุ่ม พ่อค้ากลุ่มนี้กำลังเดินไปที่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก็มีน้องเขาบอกนะว่าพ่อค้าพวกนี้เขาจะเดินไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เดี๋ยวซื้อกับพ่อค้าพวกนี้ครับ นี่เห็นไหมก็จะมีผลของกระบองเพชรขายนะครับ เดี๋ยวใจเย็นกลับมาให้ซื้อของก่อน <laughs> เห็นไหมไม่ใช่ผลเป็นเมล็ดนะครับ ซึ่งใช้ปลูกได้นะครับ ก็จะใช้1ดาวในการแลก1ต้นนะ สมมุติว่าเราซื้อจากพ่อค้าพวกนี้มาแล้วนะครับ สงสัยเขารีบนะ เขาไม่ขายให้เราเลย เราสามารถที่จะนำมาปลูกกับดินปกติเหมือนต้นไม้ปกติได้เลยนะครับ ใช้พลั่วขุดนะ แต่อย่าไปปลูกใกล้น้ำนะครับ เพราะว่า เมล็ดเขาจะเด้งออกจากพื้นดินนะ ถ้าเกิดดินเปียกนะครับ ดินที่มันชุ่มน้ำแล้วอ่ะ เหมือนกับว่า ต้นกระบองเพชรเนี่ยมันจะไม่โตนะครับ มันจะเด้งออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองปลูกตรงนี้แล้วกัน นะครับ เนี่ยก็ปลูกได้นะครับ หรือว่าจะเอาต้นใหญ่มาใส่ก็ได้ครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะโตอ่ะ ลองปลูก นี่นะครับ ก็ปลูกกับดินปกติได้นะ เร่งโตได้นะครับ เห็นไหม ก็จะโตขึ้นมานะครับ บางทีก็อาจจะได้ดอก หรือบางทีก็อาจจะได้ผลนะครับ อันนี้ได้ดอกนะ นี่ ดอกต้นกระบองเพชร ใช้ทำยาได้เนาะ อันนี้ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เอาใหม่ ปลูกอีก ปลูกอีก ปลูกหลายต้น นี่เห็นไหมก็จะได้ผลมากินนะครับ ต้นนี้น่าจะบักนะ เดี๋ยวดูก่อน เก็บผลมา เรียบร้อย ต้นนี้โตแค่นี้แหละ <laughs> ต้นอื่น ต้นอื่น นี่ต้นนี้ก็โตนะครับ สูงเลย แต่ไม่มีผล <laughs> ก็แบบนี้นะครับ การปลูกต้นกระบองเพชรก็ตามนี้เลยนะครับ ก็อย่าปลูกใกล้แหล่งน้ำนะครับ ไม่งั้นดินจะเปียก ถ้าดินเปียกเนี่ย ก็จะทำให้ ต้นกระบองเพชรไม่โตนะครับ ไม่ใช่ไม่โตก็คือ เด้งออกเลยนะครับ ก็คือมันไม่สามารถอยู่กับดินเปียกน้ำได้อะ โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เกี่ยวกับการปลูกต้นกระบองเพชร แล้วก็การหาเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่งปกติ ผมหากับต้นปกติแบบนี้ไม่เจอนะ แล้วก็ประโยชน์ของต้นกระบองเพชร เผื่อใครแบบอยากรู้นะ ผมเคยทำไปเมื่อ ปีก่อนมั้งใช่ไหม ก็คือเอาต้นกระบองเพชรมาทำเป็นรั้วบ้านนะครับ นี่คือประโยชน์ของมันเลยนะ <laughs> ประโยชน์เท่าที่ผมคิดได้นะครับ ก็นำมาปลูกไว้รอบๆบ้านนะ เป็นรั้วชั้นดีเลยนะ เห็นไหมมันก็ปลูกติดกันได้ครับแบบนี้แล้วก็ต่อขึ้นไปนะครับ ก็จะกลายเป็นรั้วบ้านสูงๆได้นะครับ กัน monster กันคนป่าได้เนาะ โอเค การปลูกต้นกระบองเพชรก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็คือตามหาเมล็ดได้กับพ่อค้าเลยนะครับ พ่อค้าเร่พวกนี้ แล้วก็คลิปนี้ผมจะพามาดูด้วยนะครับว่าพ่อค้าพวกนี้เขาขายอะไรบ้างนะครับ ขอดูคนนี้แล้วกันเนาะ คนนี้เขาจะรับหนังอ่อนแล้วก็เขาขายขวดแก้วเล็กนะครับ หนังอ่อน 9 ชิ้นเท่ากับดาว 1 ดาวนะครับ แล้วก็ ดาว 1 ดาวเท่ากับขวดแก้วเล็ก 2 ขวดนะครับ น้ำยางต้นหูหยาง 1 ดาวเท่ากับ 5 ชิ้นนะครับ refresh ไปอีก อันนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีต้นกระบองเพชร อันนี้ก็ได้ 3 ต้นเลยนะครับ 3 เมล็ดเลยนะ แลกกับ 1 ดาวนะครับ แล้วก็น้ำยาเหลวนะครับ ที่ผมเคยเอาไปปลาใส่ทรายแล้วก็จะกลายเป็นทรายดูดนะครับ อันนี้น้องเขามาบอกแล้ว แต่ก่อนก็ไม่รู้นะว่าใช้ทำยังไงนะ อาจจะใช้ทำอย่างอื่นได้แหละ รับขานกกระจอกเทศดิบนะครับ 1 ชิ้นก็จะได้เท่ากับ 1 ดาว รับถุงพิษ 4 ชิ้นนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ 1 ดาวนะครับ ขนมปังข้าวสาลีนะครับ นี่เขาขายเนาะเขาขายราคา 1 ดาวเท่ากับ 4 ชิ้น ดอกต้นหูหยางนะครับ 1 ดาวเท่ากับ 3 ชิ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซ้ำละ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อ้าว อันนี้เส้นได้นะครับ เส้นได้ก็ 1 ดาวเท่ากับ 25 ชิ้นนะครับ คนนี้น่าจะประมาณนี้ คนนี้มีอานสัตว์ขี่นะ 14 ดาวเท่ากับ 1 ชิ้นนะครับ มีเต็นท์ขายนะครับ 2 ดาวเท่ากับ 2 เต็นท์นะครับ รับขานกกระจอกเทศย่างนะครับ 5 ชิ้นเท่ากับ 1 ดาว เดี๋ยวเมื่อกี้ ขานกกระจอกเทศดิบ 1 ชิ้นเท่ากับ 1 ดาว แต่คนนี้แบบ รับเยอะเนาะ แต่ให้น้อย <laughs> ไข่นกกระจอกเทศย่าง เดี๋ยว อ๋อ ย่างได้ด้วยเหรอ ไข่นกกระจอกเทศ ทอดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อาจจะย่างบนหินไง อ่ะ ย่างก็ย่างนะครับ เท่ากับ 1 ดาวนะ 4 ชิ้นนะครับ มีที่ห้ามเลือดนะครับ 2 ดาวเท่ากับ 2 ชิ้น ถุงผงยาแก้พิษ 2 ดาวเท่ากับ 3 ชิ้น รับดอกต้นหูหยาง 1 ชิ้นเท่ากับ 1 ดาว หมดยัง อันนี้ซ้ำละ อันนี้เหมือนเดิมนะ โอ้ ขนมปังไม่เหมือน ก็จะมีขนมปังนะครับ 1 ดาวเท่ากับ 6 ชิ้นนะครับ คนนี้ล่ะ ดาวหมดแล้วอะ <laughs> เปิดเพิ่มหน่อย เหมือนผมเคยเห็นว่าเขาจะขายโล่ด้วยนะ มีโล่ขายด้วยนะครับ ต้องดูอะ นี่นะครับ ก็จะมี โล่เปลือกแมงป่องนะครับ ขายนะ สำหรับพ่อค้านะครับ มีอะไรอีกไหม แล้วก็มีหางแมงป่องนะครับ หางแมงป่อง 3 ดาวนะครับ นี่เท่ากับ 2 ชิ้น ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับพ่อค้าทะเลทรายหรือว่าพ่อค้าเร่พวกนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แค่มาแนะนำวิธีการปลูกต้นกระบองเพชร แล้วก็พามาดูของที่พ่อค้าเร่พวกนี้เขาขายด้วยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีตามที่เห็นนี้เลยนะครับ ก็มีหลายอย่างอยู่นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมล็ดของต้นกระบองเพชรนะครับ ก็ขายกับพ่อค้าเร่พวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถหานำมาปลูกได้นะครับ ถ้าใครที่หากับทะเลทรายปกติไม่เจอนะ หากับต้นที่โตตามทะเลทรายไม่เจอ ผมเองก็หาไม่เจอเหมือนกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่ถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ